มองซ้ายมองขวาไม่รู้เอ๊ะ
อะไรนะ มันคืออะไรนะอยู่บนหัวหนูนะ
ซ้าย
ไม่รู้นะ
เออใส่ไหมแม่ใส่ดูไหมแม่ใส่ดูไหม
เอาไหม ใส่อย่างนี้นะเราใส่เหมือนกันอ่ะหนึ่งอ่ะเขาโรล่าเลย หนึ่งสองสาม
ต้องย่นตัว เอ๊ะ เอ๊ะ
ไปเลยไป
เอ๊ะเอ๊ะ ดึงดึงดึง
ดึงดึงดึง นี่เหรอ ว้าวมีปลาหมึกไต่บนหัวหนูด้วยค่ะ
โรล่านี่สายแฟร์เลย
นี่
น้องชินลู
ปลาหมึกไม่หล่นได้จ้ะ หนูก็ไม่คิดจะออกนะคะ
ไม่อยากได้อยากได้
อยากได้อยากได้
อยากได้บ้าง
แม่มอบมงกุฎนี้ให้ นี่ค่ะ
ฮึบ เฮ้ย มันจะเข้าไปในหัวเลยเนี่ย
นี่เลยเราออก
เย้ ทำได้
แม่มอบรอบ
เพื่อนใหม่ ฮึบ
โอ้โห
เย้ทำได้
ใส่อะใส่อะ ชอบเลยเนี่ย
นี่ นี่ ดึงจะดึง
ดึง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  ดึงดึงดึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดิม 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 เอ้ย ชอบเลยเนี่ย คิดจะออกเลยได้ หนูไม่คิดจะออกเลยได้ โอ้ยโอ้ยระวังระวังจิ จับหมวกจับหมวก อะสิดึงออกเอาหมวกออกให้น้องหน่อย เอาหมวกออกให้น้องหน่อยเนี่ย ทำอะไรครับ